เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอิ้นเอาหน่อย
ใส่กัน
ชุดนี้ก็ทำราคา
บ้านทั่วไปคนมาซื้อมาอะไรก็ต้อง ค่าไม้ค่าแรง
ไก่ไม้มันหนักไม้มันขยับ
อ๋อ เราจะมีโครงการส่งเสริม บอกว่ามันง่ายเกินไป เพราะว่าเขาทำกันเป็นแล้วไม่ต้องไปสอนเขาแล้วล่ะ กับ กับทางร้านเจ๊เอกว่าเขาก็ไม่อยากให้ให้ให้สอนแล้วไง เพราะว่า ต้นทุนมันน้อยต้นทุนมันน้อยแล้วก็
ทำได้สวยเลยเคยทำไปเยอะเลย
แต่ทีนี้มันจะมีช่องห้องห้องที่
ช่องลูกฟักอ่ะ เป็นไม้เต็งไม้ยางไม้อะไรทั่ว เป็นรถตู้มั้งนี่รถตู้
มีรถตรวจงาน
เอาทุกพอดีเลย แม่พัด วันนี้นั่งก็สั่งอีกสิบกัน
ขายดีจ้ะ
ตานี่เอาหน้าต่างมาขัดเลยนี่ นี่เอาหน้าต่างมาขัดเลยนี่
ผักกาดขาว
หน้าเกิน ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวน
ที่นั่งก่อน
อืม
นั่นแหละสามหมื่นห้า อันนี้ไอ้ลูกนะ
อ๋อไม่ค่ะ ก็เป็นเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็สีมีสีมีคนนั่ง มันไม่ได้แบบว่า
แล้วมันไม่เป็นไม้บ้านเก่า
มีทำอะไรบ้างครับ
นะ
มีทำอะไรบ้างครับ ที่รับ
ทำโต๊ะทำอะไรนี่แหละ
ทำโต๊ะ
ทำโต๊ะทำเตียงทำแล้วแต่งานสั่ง ทำได้หมด
ครับ แล้วตัวหนึ่งเนี่ยมันตกที่เท่าไหร่โต๊ะเก้าอี้
โอ้ถ้าเป็นชุดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ตัวหนึ่งก็หกพันห้าพันก็มีแล้วแต่ไซส์มันไกลใหญ่เล็ก
แต่อันนี้ยังยังทำอยู่
ทำถ้ามีแบบมีอะไรมาก็ทำตามแบบ
อันนี้ ครับแล้วคุณตาอายุเท่าไหร่อะ
อายุเหรอ
ครับ
อายุก็ยังเด็กๆอยู่นะ
<laughs> อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ยังไหวอยู่นะ
เจ็ดสิบไหวสิจะเอาเมียอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ยช่วยใส่ใบเออ
<laughs> มีคนเขาอยากจะมาสั่งก็ติดต่อเบอร์ไหนมั้งครับ
ได้ได้ได้ ก็ก็ร้านอาหารที่โพงามไงที่มาเปิดใหม่ของลุงเท่านั้นน่ะนะ
ครับ
ของตานั่นเลยที่เปิดใหม่ตรงนั้นนะ
อื ม
แล้วถ้ามีคนอยากเขาอยากจะสั่ง นี่เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรครับ
มีโทรอะไรไหม
นั่นไงดูตัว
อ๋อศูนย์เก้าสี่ แปดแปดสี่สองเจ็ดเก้าสาม
เออ เออ
กับศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดสามห้า
อันนี้เขาต้องให้เขามารับเองหรือเราเราจัดส่งครับถ้าเป็นต่างจังหวัด
มันถ้าน้อยก็ไปไม่ได้มันต้องต้องหลักหมื่นขึ้นไป
หนักเหมือนนะ
ถึงจะส่ง เออ
อืมมันไม่คุ้มเนาะ
ถ้าถ้าถ้าอืมน้อยน้อยไม่ไป
อืม
น้อยไม่ไป โดยมากถ้ามาสั่งมันโดยมากจะเป็นสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ย
อืมหลายชุด
เป็นเป็นหลังใช่ไหมครับ
อืมฮะ
เป็นหลังเป็นเป็นบ้านใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ทำ
เป็น
ทำแต่ต้องมาทำสัญญากันมาตรฐานมีแบบมีอะไรมา
เป็น
อืมอืม
แล้วทำแล้วไม่เอาตายเลยเจ๊งเลยก็ทำมีเยอะแยะ
อืมอืมมันเคยมีโดนอย่างนี้ใช่ไหมคะ